ร้านค้าในอำเภอเมืองนครปฐมเป็นพื้นที่1ใน5เป้าหมายที่เจ้าหน้าที่กองคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐเข้าไปตรวจค้นเมื่อวานหลังพบข้อมูลต้องสงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการฮั้วประมูลของบริษัทป.พัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัดเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ยึดโทรศัพท์มือถือ3เครื่องและบัญชีธนาคารเพื่อมาตรวจสอบเส้นทางการเงินค่ะ มีข้อมูลว่าการตรวจค้นครั้งนี้พุ่งเป้าไปที่โทรศัพท์มือถือของผู้ต้องสงสัยเนื่องจากเจ้าหน้าที่สืบสวนพบว่ามีการใช้โทรศัพท์ติดต่อเพื่อเสนอเงินให้บริษัทคู่แข่งถอนตัวออกจากการประกวดราคา
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราไปค้นเนี่ยก็เพราะว่าเราต้องการหาพิสูจน์หลักฐานหรือพิสูจน์ความผิดให้ได้ว่าคนที่เขาเข้าถึงข้อมูลและดำเนินการในเรื่องเหล่านี้ผ่านโทรศัพท์เครื่องใดและกลุ่มที่เราไปค้นคือเป้าหมายสำคัญที่เราทำมาก่อนในคดีก่อนซึ่งเป็นข้อมูลเดิมซึ่งอยู่ในสำนวนก่อนและต่อเนื่องเชื่อมโยงและขยายผลมาครับ
การแถลงข่าววันนี้ ดีเอสไอ ยังบอกด้วยนะครับว่าเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปตรวจค้นบริษัทป.พัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัดของกำนันนกไปตรวจซ้ำอีกครั้งเพื่อตรวจยึดเอกสารสัญญาจ้างที่มีมูลค่างานตั้งแต่ 30 ล้านบาทขึ้นไปจำนวน 20 ชุดครับหลังจากสืบสวนพบว่าเอกสารใบเสนอราคา เนี่ยหลุดออกมาจากหน่วยงานรัฐครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตั้งประเด็นว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้บริษัทป.พัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัดและบริษัทป.ระวีกนกก่อสร้างจำกัดของกำนันนกได้เปรียบในการเสนอราคาหรือไม่ครับ
มันเกิดขึ้นมาด้วยมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งซึ่งเข้าถึงข้อมูลภาครัฐโดยวิธีการเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยออกมาจากภาครัฐเพื่อให้รู้ว่าในจำนวน52ราย48รายพวกนี้นะมีใครบ้างที่เข้าไปซื้อซองแล้วก็จะมีกลุ่มคนหนึ่งเพื่อจะดำเนินการในการที่จะเป็นกระบวนการในเรื่องของการติดต่อเบอร์ศัพท์ในการกีดกันราคาหรือจะใช้วิธีการอะไรก็แล้วแต่เพื่อไม่ให้บุคคลเหล่านั้นเข้าไปเสนอราคาเราก็จะเห็นตรงกันว่าท้ายสุดแล้วก็จะมีผู้ที่เขาเสนอราคาอยู่แค่3หรือ4รายนั่นก็คือสิ่งที่เขาสามารถเขากำหนดราคาได้ว่าใครจะยื่นเท่าไหร่หรือไม่ยื่นเท่าไหร่
การตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ DSI มุ่งเน้นไปที่โครงการมูลค่ามากกว่า 30 ล้านบาท ขึ้นไปนะคะหมายถึงว่ามุ่งเน้นไปที่โครงการมูลค่าที่มีมากกว่า 30 ล้านบาทขึ้นไปที่บริษัทของกำนันนกทั้ง2บริษัทได้รับงานรวม 19 โครงการมูลค่ารวมแล้วกว่า 1,000 ล้านบาท โดยเพราะว่าขั้นตอนการยื่นซองเสนอราคาในหลายๆโครงการจะมีนิติบุคคลเข้ามายื่นหลายรายแต่เมื่อไปถึงขั้นตอนการเสนอราคากลับเหลือเพียงบริษัทเดียวซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นบริษัทของกำนันนกค่ะThaiPBS ตรวจสอบแผนผังการบริหารโครงการของบริษัทป.พัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัดพบมีรายชื่ออดีตเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงหลายคนเข้ารับตำแหน่งในบริษัทโดยมีตั้งแต่ตำแหน่งที่ปรึกษาผู้จัดการโครงการไปจนถึงวิศวกรสำนักงานค่ะ